สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนท ภาพรวมดวงชะตาของคนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎตลอดเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 ชาวลัคนาราศีกรกฎมีดาวประจำตัวคือดาวจันทร์นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีความนุ่มนวล สุภาพอ่อนโยน อ่อนหวาน อ่อนไหว มีเมตตาปราณี รักสวยรักงาม มีเสน่ห์น่ารัก เป็นผู้ครองและสะสมทรัพย์ มีความใฝ่ฝัน มีความทะเยอทะยาน รักความงาม มีเชาวน์ปัญญา มีความเป็นระเบียบ เป็นที่รักของคนทั่วไป มีความเป็นกัลยาณมิตร มีความคิดในทางอารมณ์ และมีจินตนาการสูงนะครับ การงานของชาวลัคนาราศีกรกฎตลอดเดือนพฤศจิกายน ดาวเจ้าเรือนการงาน ดาวอังคาร จรมาอยู่ภพสุภะได้ตำแหน่งจุลจักร เป็นช่วงเวลาที่ดีของการงานเลยก็ว่าได้นะครับ การงานจะมีความเจริญก้าวหน้า การสอบการแข่งขันจะประสบความสำเร็จดี รวมถึงถ้างานนั้นเกี่ยวข้องกับต่างประเทศจะยิ่งประสบความสำเร็จนะครับ สู้ๆครับ การเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎตลอดเดือนพฤศจิกายน ดาวเจ้าเรือนการเงิน ดาวอาทิตย์ จรอยู่ภพปุตตะ เป็นช่วงที่มีเกณฑ์รายจ่ายในการลงทุนปลีกย่อยไปเรื่อยๆไม่จบสิ้น ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายนะครับ หากต้องการทราบดวงชะตาอย่างละเอียด รีบแอดไลน์มาดูดวงกันได้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎตลอดเดือนพฤศจิกายน ดาวเจ้าเรือนคู่ครองจรอยู่ภพอริ ก็ยังอยู่ในช่วงของความทุกข์ มีปัญหาเรื่องความรัก พลัดพราก อดทนอีกนิดนะครับ หลังวันที่ 5 ธันวาคมไปจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่าคิดมากครับ ขอให้โชคดีครับ สุขภาพของชาวลัคนาราศีกรกฎตลอดเดือนพฤศจิกายน สุขภาพโดยรวมยังโอเคอยู่นะครับ ไม่มีอะไรน่าห่วง แต่ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพ ให้ดีๆนะครับ หมั่นออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับ คำทำนายนี้เป็นคำทำนายแบบโดยรวมสำหรับแต่ละราศีอาจจะไม่ตรงกับบางคน เพราะแต่ละคนจะมีพื้นดวงเดิมที่ต่างกัน และตำแหน่งของดาวของแต่ละคนไม่เหมือนกัน จึงจำเป็นต้องผูกดวงวางลัคนาผู้ที่อยากรู้แบบละเอียด และเป็นดวงของตัวเองจริงๆ สามารถแอดไลน์แอดมาดูดวงกับผมได้ครับ จองคิวตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ผมดูดวงให้ฟรีแบบเจาะลึก 360 องศา ถามคำถามได้ไม่จำกัดนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ออกมาเรื่อยๆ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่ว สวัสดีครับ